ไม่ใช่แค่บน PC หรือว่าโน้ตบุ๊กเท่านั้นที่สามารถใช้ฟีเจอร์ Share Screen บนแอปพลิเคชัน LINE ได้ แต่ตอนนี้บนสมาร์ทโฟนก็ใช้ได้แล้วจ้า ถ้าใครอยากรู้ว่าใช้ยังไง เดี๋ยวเอิญใช้ให้ดู สิ่งที่ต้องเตรียมในการใช้ฟีเจอร์นี้เนี่ยนะคะ ก็คือต้องอัปเดต LINE ให้เป็นเวอร์ชัน 10.6.5 ขึ้นไปนั่นเองค่ะ มีแค่นี้เอง ข้อเดียว เรามาเริ่มกันที่ Android ก่อนนะคะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ เราแค่กดวิดีโอคอลไปหาคนที่เราต้องการจะ share screen ด้วย พอเขารับสายปุ๊บ เราก็กดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า share screen ค่ะ Start now เลย เท่านี้ก็จะเริ่ม share screen ของเราแล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่ตรงที่เราต้องการจะแชร์กับเพื่อนนั่นเองค่ะ นี่เราก็กำลังดูแบไต๋อยู่นั่นเอง นอกจากการที่เรา share screen แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถเลือกที่จะไฮไลท์ข้อความที่ต้องการได้ โดยมีสีให้เลือกอยู่ประมาณนึงนะคะ หรือว่าเราต้องการจะวาดรูปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าต้องการจะหยุด share screen เนี่ยนะคะ ก็แค่กดไปที่ปุ่มนี้ ปุ่ม stop แค่นี้เอง ส่วน iPhone ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าเดิมนิดนึง แค่เรากดวิดีโอคอลไปนะคะ เพื่อนรับสายแล้วเราก็กด shortcut ขึ้นมาเพื่อที่จะ Screen Recording นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็เลือกไปที่ LINE ค่ะ หลังจากนั้นกด Start Broadcast 3 2 1 เริ่ม share screen แล้วนะคะ แล้วเราก็ไปที่หน้าที่เราต้องการจะ share screen ให้เพื่อนเลยค่ะ นี่เลย แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของ iPhone เนี่ยนะคะ ก็คือไม่มี brush ให้เราไฮไลท์หรือว่าวาดรูปเหมือนกับ Android นั่นเองค่ะ ทีนี้พอเราต้องการจะหยุดการ share screen เนี่ยนะคะ เราก็แค่พูดว่าหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นไม่ใช่ส้มนะคะ ไม่หยุดค่ะ เราต้องกดหยุดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด stop เพียงเท่านี้เองก็จะหยุดการ share screen แล้วค่ะ ปิดท้ายกันด้วยการใช้ฟีเจอร์นี้บนโน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะคะ วิธีการเนี่ยง่ายที่สุดเลย เพียงแค่เรากด share screen ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดตกลง เพียงเท่านี้เราก็จะ share screen กับเพื่อนได้แล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกเลยว่าอยากจะแชร์อะไรให้เพื่อนดู นี่ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งของการ share screen บนโน้ตบุ๊กหรือว่า PC เนี่ย คือเขาจะไม่มี brush ให้เราเลือกไฮไลท์หรือว่าวาดรูปเหมือนกับใน Android นั่นเองค่ะ และถ้าเราต้องการจะหยุดการ share screen นะคะ เราก็แค่คลิกไปที่ปุ่มเดิมเลย แบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้อดีของการใช้ฟีเจอร์ share screen บนแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยทุกๆคนมีใช้งานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจึงง่ายและสะดวกต่อการใช้งานค่ะ เราไม่ต้องคอยเปลี่ยนแอปสลับแอปเพื่อใช้งานนะคะ ไม่วุ่นวายค่ะ ข้อสังเกตของการใช้ฟีเจอร์นี้บนแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการประชุมโดยเฉพาะค่ะ แต่แอปพลิเคชัน LINE เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อใช้แชทสนทนากันเท่านั้น ดังนั้นอุปกรณ์เครื่องมือในการใช้ประชุมทางออนไลน์ อาจจะมีไม่มากพอที่จะใช้ในการประชุมเท่ากับแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ต่อจากนี้เราก็อาจจะต้องรอการอัปเดตจากทาง LINE ต่อไปค่ะ ใครที่รู้ฟีเจอร์นี้แล้ว อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเอิญมีฟีเจอร์อะไรเจ๋งๆ อีกจะมาบอกกันนะ ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย